ปีนี้คิดว่า จะเริ่มงานอนุสรณ์สถานหลวงปู่ฝั้น คือเกี่ยวข้องกับพระอาจารย์โดย หลวงปู่ฝั้น เป็นอาจารย์ของอาจารย์ ที่เคยไปอยู่ปฏิบัติ อุปถากท่าน10 ปี จนถึงท่านมรณภาพ อาจารย์ก็มาคิดถึงเรื่องหลวงปู่ฝั้นพูด ในการที่จะเก็บรักษาอธิธาตุครูบาอาจารย์หรืออธิธาตุที่แปรสภาพไปนี่เป็นไฟ คุณก็อนันต์โทษก็มหันต์ คำพูดคำนี้ มันประจักษ์มาอยู่ที่ใจของอาจารย์เอง หลังจากนั้นมาแล้วบัดนี้ ผู้ปฏิบัติรุ่นใหม่ ที่มาอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดเวฬุวันหรือวัดป่ามณีการ แล้วเคยสนทนากันเคย ปรารภเรื่องการปฏิบัติกันหรือเรื่องการภาวนา หรือเรื่องการพิจารณา หรือพระเณรที่มาอยู่ที่นี่ ก็ได้สนทนากันตามสมควรฉะนั้น พวกที่สิ้นชีวิตไปแล้ว ก็มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านสรีระอธิธาตุ มีการแปรสภาพ ไปในรูปแบบต่างๆ ตามตำราทางพุทธศาสนาเมื่ออธิธาตุที่แปรสภาพไปก็แปลว่า บุคคลนั้นประพฤติธรรมสมควรกับธรรม เมื่อมันแปรสภาพมาแบบนั้นแล้วบัด เราจะต้องเก็บในที่อันควร เราจะเปิดเผยในที่อันควร หรือเราจะทำยังไง อย่างของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ก็เก็บในที่อันควรคือทำเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ไม่มีคำอธิบายในวิธีการเดินมรรค แต่บัดนี้ประวัติมันใหญ่เกินสำหรับที่จะมาพิจารณาโดยคนทั่วไป ในยุคปัจจุบันนี้จะอ่านหนังสือเป็นเล่มๆคงจะยาก ดังนั้นก็เลยอยากจะแบ่งออกมาให้เป็นคำ สั้นๆง่ายๆสำหรับภาคปฏิบัติที่ในอาคารพิพิธภัณฑ์หลังนี้ ทำยังไงที่คนมาเห็นแล้วก็อยากจะปฏิบัติ ทำยังไงที่จะให้มันเป็นไฮเทค ทำยังไงที่จะให้มันคนทุกเชื้อชาติ ทุกชาติทุกภาษา เข้ามาศึกษาได้ในภาคปฏิบัติ ให้เกิดความสนใจขึ้นมาพอมาเห็นปุ๊บสนใจอยากปฏิบัติ หรือเขาปฏิบัติที่มีปัญหาอยู่แล้ว ให้เห็นเป็นภาพออกมาว่าการพิจารณาแล้วมันจะได้ผลอย่างนี้ ฉะนั้นก็เลยอยากจะจัดแสดง ให้เป็นรูปแบบของผู้ปฏิบัติ ธรรมที่สมควรกระทำตาม ในตำนาน ที่เรียกว่าถูปาระหะบุคคล ที่สมควรที่จะทำสถูป หรือเจดีย์ ใครก็ตามที่มาเห็นสถูปอันนี้ บอกถึงว่า ในบุคคลสี่ประเภท คือพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสาวกของพระพุทธเจ้า หรือ พระเจ้าจักรพรรดิ มาเห็นสถูป ของบุคคลสี่ประเภทนี้แล้ว เพียงแต่มีความเลื่อมใสศรัทธายกมือไหว้ บุคคลนั้น ก็จะปิดอบายภูมิได้ ดูว่าคุณค่าของการทำสถูป เพื่อเป็นที่ระลึกถึง นั่นประโยชน์สูงสุดของผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธา ในข้อปฏิบัติ ที่ได้มาเห็น จะคิดอยากจะปฏิบัติบ้างไหม เมื่อเราทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ได้ก็คือเป็นผู้ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำ ดังนั้นก็ ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นโอกาสดี ที่เราจะได้ทำบุญ เพื่อพระศาสนา ในภาคปฏิบัติ ขอเจริญพร